นะ
ตามได้เลย
โอ้อย่า
จับหางแล้วเดินตามได้เลย
ช่วยด้วยนะครับ โอ้ เลยเนาะ
ใช่บ๊วยนอนแล้ว
เจ้าบวยอ๋อครับ
แล้วก็เหมือนนอนย่อยอาหาร
เกิดที่นี่เลยเหรอพี่
ไม่งั้นก็เดินมานี่
ว้าว
ลบหน่อยลบให้เขาหน่อยเดินตามได้
อ๋อครับ <laughs> ระวังล้ม ว้าว ตัวเลียแล้วครับหน้า แสบมากตอนนี้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ WOLF Studio นะฮะวันนี้ผม วันนี้นะฮะเป็นวันหยุดเนาะ มาที่คุ้มเสือนะฮะ เป็นTiger Kingdom เนาะก็อยู่ในโควิดอยู่แหละแต่ว่าหมายถึงว่า ผมจะมาเยี่ยมน้องเสือนะฮะวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า โปรโมชั่นที่ผมเลือกเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะโอเคเป็นบัตรนะฮะ ครับอ๋อได้ครับได้ครับนะฮะจะเป็นชีต้าแล้วก็ เป็นใจแอนนะฮะ เนาะ มีชีต้าแล้วก็ใจแอนนะเพื่อนๆนะตรงนี้นะ อ่าง สวัสดีครับพี่
ลูกค้ามีตั๋ว
มีครับมีครับนี่ครับ
ชีต้าหรือ
ใช่ครับ
ลูกค้า
นี่ผมกำลังจะไปเข้าที่ เสือชีต้าแล้วนะฮะต้องล้างมือก่อน
เราสามารถจับหัวได้แล้วน้องชอบเลียแขน
อ๋อก็คือชอบเลียแขนหาชีต้ากันนะ
A few minutes later.
ว้าวเพื่อนๆตอนนี้เข้ามาที่ กรงของน้องชีต้าแล้วนะฮะ ว้าว น้ำมนต์กับน้ำโมนะฮะ
ใช่
อ๋อครับผม
น้องจะเชื่องน่ารักเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยครับ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องกันครับ
ได้ครับ
นะครับ
อ๋อเป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยนะ
ใช่สัมผัสกันถึงที่เลย นี่ยังพิเศษกว่าแอฟริกาด้วยสามารถเข้ามาจับเล่นอย่างนี้ได้
โอ้โห ว้าว
นี่ลูบได้เลย
โอ้
แล้วจับน้องลูบตัวเลยใช่จะมีเสียงเพอเหมือนแมวด้วย
เหมือนแมวเลยอะ ว้าว นี่
ซึ่งจะทำครับ
ครับผม
ลูบหัวได้เลยครับ
อ๋อแล้วฮะ แบบนี้เรา โว้
ลูบหัวได้เลยครับ
น้ำโม
นะโมครับ
นี่ชื่อน้ำโมนะครับ
ถ้ามันเลียก็ไม่ต้องตกใจนะมันจะเลีย
<laughs> มันจะชอบเลียใช่ไหม
ใช่ชอบเลีย
โอ้
เดี๋ยวมันเตะเอา
โอ้ดูดิ
ครับมาลองครับ กระเป๋าแขวนไว้ด้านนอก โทรศัพท์ไว้แถวนี้ก็ได้ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับมาลองดูลองดูครั้งหนึ่งในชีวิตมา
โว้ ขอแป๊บนึงนะ เห็นไหม
เข้ามาแล้ว
อันนี้น้องนะโมนะฮะ
ไม่ต้องกลัวเสือโคร่งน่ากลัวนี่ ทีมันเรียบครับ
น้องนะโม
ถ้าฝรั่งนี่จะชอบแนวเสือโคร่ง
เสือโคร่งใช่ไหมพี่
เสือโคร่ง
เสือโคร่งใหญ่นะ
ใช่
โอ้แต่เสือโคร่งนี่เราจะไม่มีการแบบมาเล่นอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่โซนข้างหลังเนาะ
ส่วนมากนะ ใช่เราจะอยู่นี้ ห้ามเกินครึ่งตัวนี้
อ๋อครับ
ถ้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้ละเจ้าหน้าที่จะบอกเตือนให้ไปอยู่ข้างหลังละ
อ๋อครับ
เหมือนหมาเหมือนแมว
มันมามันแมวเลยเห็นไหม นี่ เต็มวัยใช่ไหมพี่หมายถึงว่า
ครับใกล้ตัวเต็มวัยแล้ว
ใกล้ตัวเต็มวัยนะ
อีก 2 เดือนตัวเต็มวัยแล้ว
อีก2 เดือน
A few moments later.
มาเลยครับผมมาเลยมาเลย
เป็นตัวผู้ทั้งสองเลยนะครับ
ลูกไปเลยครับ
22 เดือนเท่ากัน เขายืนแล้วตอนนี้
ไม่เอาจะต่อยแล้วโดนออกห้องมาแล้วเดินมา
ว้าว ดูดิ
ชีต้านี่จะมีลำตัวที่ยาวนะยาวกว่าชีต้านี่จะเหมือนแมวกลัวน้ำจะจับไม่ยอมเลย
ชีตา ครับ เหมือนแมวเนาะ กลัวนะ อ๋อเหรอครับ
โกรธงอน
นั่งให้เขาหนุน
เราก็
เหรอ
ตัก
เลยใช้ทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกเช็ดเอาอ๋อ
เช็ด ใช่เป็นมันจะมีเราจะสั่งทิชชู่เปียกสำหรับสัตว์นะครับ
อ๋อนี่
มันก็จะร่วง
8 semesters later.
มันหายใจดังเนาะ
เพอด้วย
นี่ น้องน้ำมนต์ โอ้ ดูดิเพื่อนๆน้องเขาเลียผมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โว้ว ดูดิ เสียงเขาก็จะคลอคลอคลออะไรอย่างเงี้ยครับ
รุ่นที่มันตาหมดอายุ
ถ้ามันพยายาม แงะของแงะพี่ไม่ต้องดึงนะพี่ตามน้ำไป
ครับ อ๋อครับ
ตัวใหญ่เล่นกับเรา
ครับ โอ้เนี่ยเหมือนเขาเหนื่อยนะ
อะไรไม่ชัวร์เหมือนกันนะ
เป็นลายแบบนี้เลยนะอุ้ย
ได้ยิน
กัดแบบอมๆ
จะแงบๆใช่ไหมอ๋อ
ใช่อมเฉยๆฮะ
ครับครับ ว้าว ตัวเลียแล้วตอนนี้เพื่อน
จ้า
สครับหน้า แสบมากตอนนี้ <laughs> โอ้โห
ระวังเส้นผม
ครับผม
หลบได้เอาบ้างแต่น้องไม่มีมือน้องเลยใช้ลิ้นแทน
น้องนโม ครับผม แต่ลิ้นค่อนข้างสากมาก <laughs> กีตาร์มีแค่2ตัวนะเพื่อนๆนะเสือนะ Tiger Kingdom นะอันนี้คือโว้โว้โว้
ถีบแล้ว
เขาจะเริ่มดีดผมแล้วนะตอนนี้
วิ่งหนีเลย
เหรอครับ
ครับ ตกใจครับ
อ๋อ เรามาดูนะว่าเขาจะวิ่งไล่หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ น้องเขาเล่นวิ่งแล้วนะตอนนี้นะเพื่อนๆ
สตาร์ทเครื่อง
นี่สตาร์ทเครื่องยนต์ละ <laughs> 2ตัวนะตัวนู้นอีกนะเพื่อนๆตัวนู้นนี่เขาก็จะนโม นโม
น้ำโมตัวนู้นครับ
นโม
น้ำมนต์
น้ำมนต์ตัวนี้นะนี่เขาวิ่งวิ่งไวมากครับ โห นี่นี่นี่ โอ้โห โอ้โห ดูดิเพื่อน โอ้โห
No.
กันนะเนี่ย วนเลยวนเลยเดี๋ยวมันวิ่งตามแน่นอน วิ่งหนีมันนะวิ่งหนีมัน <laughs> ระวังล้มระวังล้ม <laughs> โอ้โห
โอ้ยสนุกมากครับเพื่อนๆเนี่ยเก่ง เก่งมากครับเพื่อนๆดูดิ ดู มันก็หอบกันดูดิ
ต่อให้เป็นสัตว์ตระกูลแมว
ครับ
แต่ค่อนข้างเหมือนสุนัขก็
อ๋อ
เวลาวิ่งมันจะได้จิกพื้นเงี้ย
ครับ
จิกพื้นไป
อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> จับหัวเพื่อน เหมือนสัตว์เลี้ยงเลยล่ะ <laughs> ถ้านั่งก็ นั่งอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ <laughs> สบายเป็นหน้าที่สบายมากเลยเพื่อนท่าเนี้ย
สบายครับเป็นท่าที่สบาย
อ๋อ
อ่า
หางนี่จะแบนนะเพื่อนๆแบนไม่กลมนะครับ
ใช่ ไม่กลม อ่า
เป็นแบบนี้อย่างเดียวเนาะ ถ้าเป็นเสือนี่คือหางกลมเนาะพี่เนาะ
ใช่ พวกหมาพวกแมวส่วนใหญ่จะหางกลมใช่ไหมครับใช่
อ๋อ
Later.
ก็พอเราเข้าไปจับมันก็จะจ้องจะเล่นกับ
ใช่ไหม อ๋อครับ
ก็เลย
เวาๆนะฮะตรงนี้นี่ ชีตาเสียงมันนะเพื่อนๆ เสียงซาวแท็กเลย original
ครบแล้ว หันมา
หนักประมาณกี่กิโลครับพี่
ผมว่าน่าประมาณ50
มี50เนาะ
ไปลองพยายามจะอุ้มแต่มันไม่ยอม
มันไม่ยอมใช่ไหม
มันเก่งตัวไว้ไง
มันจะเก่งอ๋อ
มันไม่ยอมให้อุ้ม
ครับ ความแบนของหางจะน้อยกว่ามากเลยดูดิ
ตัวเมียผมก็ว่าน่าจะ
ยาว
เหมือนกันนะครับ
นะครับลองนวดดู หูเขาจะนิ่มที่สุดนะ
ๆครับ โอ้เหรอ ฮะตรงคางก็ได้ใช่ไหมพี่
คางได้จะเคิม
ครับ นี่ครับถูดั้งมัน
นวดหูก็จะเคิมตรงนี้นี่เนี่ย
เยิ้มแล้วนะเพื่อนๆครับ
นี่ ทำตาพิมพ์เลย
เนี่ยดูดิ
พิมพ์มาก
ครับ จัดกันเอา
15 minutes later.
เพื่อนเดี๋ยวเราไปที่กรงเสือโคร่งกันนะครับผมเนาะพี่เนาะ
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็
ไง ตามมา
ไม่ต้องตามอู้เหรอ อ๋อเสือโคร่งอยู่ฝั่งนู้น
เสือโคร่งมันก็เหมือนระดับเดียวกันกับสิงโตนะครับตัว
ครับครับ ออกจากกรงแล้วนะเพื่อนๆโอเค ขึ้นไปที่กรงเสือโคร่งนะ ฮะเพื่อนๆสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ได้ที่ Tiger Kingdom นะครับผม นี่นะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยว มี tip box ด้วยนะ tip box ก็เป็นมือนะเป็นรูที่ให้อาหารนะให้อาหารเสือนะตรงนี้นะ นี่ฮะ ดูนะ ผมอยู่กับมันนะนี่ มันเหมือนพยายามจะเล่นนะเนี่ยแต่ว่าการทักทายแบ
ใช่
บ
ระวังถ้าเขาหันหางมาให้หลบนะครับเขาจะฉี่
หนักหน่วง อ้าวเหรอครับ
ใช่ ถ้ามันหันตูด
<laughs> หันหางมาแปลว่าเขาจะฉี่ เป็น size giant
คือ ตัวใหญ่ที่สุดที่จับได้
ตัวนี้คือใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่เหมือนว่าเขาจะขี้เกียจด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ขี้เกียจ
<laughs> คือเขาจะไม่ตัวนี้กี่ปีฮะหน่วย
7 ปีครึ่งครับ
7 ปีครึ่งนะฮะโอ้
ครึ่งตัวหลังครับ
ครึ่งตัวหลังเท่านั้นนะ
ใช่ไม่สามารถจับหัวได้เหมือนชีต้า
ข้างหน้าไม่ได้อะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่
โอ้ตอนนี้แบงค์นะฮะชื่อแบงค์นะตอนนี้ชื่อแบงค์เพื่อนๆดูดิ
กำลังกินน้ำ
โอ้ ตอนนี้นะครับผมเข้ามากับพี่ครูฝึกแล้วนะฮะ
ดูคุ้มเสือ
ตูคุ้มเสือตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อน
ฉี่มันจะฉี่แบบนี้
โอ้ยัง
โอ้ต้นข้างหลังผม น้องเขาหยุดอย่างนี้นะแปลว่าอะไรเราก็ไม่รู้นะอารมณ์ของเขานะตอนนี้นะ ว้าวผมอยู่ห่างๆกันนะอ้อนนะ
เหมือนแมวที่ชอบถูขา
นี่ คือ แต่หางลักษณะมันจะกลมๆเนาะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ไหมมันจะไม่เหมือนชีต้าเนาะ
ชีต้าหางแบนฉี่แล้วก็ฉี่
อู้อย่านะ
จริงๆเดินตามได้ครับหางแล้วเดินตามได้เลย
ช่วยด้วยนะครับ โอ้ เพื่อนๆ แต่ขี้อ้อนแบบไหนผมไม่รู้นะ
ฉี่ครับ
คือชื่อบวยนะบวยจะขี้เกียจนิดนึงนะเพื่อนๆ
พี่น้อง
7 ปีครึ่งนี่เองนะ
ตัวผู้ทั้งคู่
ว้าวกลัวมาก
นี่คือโตเต็มวัยของเบงกอลครับ
โตเต็มวัยเลยนะฮะเขาจะทานเนื้อกี่กิโลพี่แบบหมายถึงว่าต่อวันนะฮะ
วันละประมาณ5 โล
5 โลเลยเหรอโอ้ โห นี่พันธุ์เบงกอลนะ
ใช่
เนี่ยเพื่อนๆว้าว
เนี่ยขี้เกียจมาก
<laughs> ไม่เหมือนชีต้าเนาะชีต้านี่เล่นได้เลยนะก็
คือชีต้านิสัยเขา
จับแต่ด้านหลัง
กำลังมันเยอะ
แบบมันจักกะจีเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเราบางครั้งเราจับชอบ
ครับผม อ๋อครับ อ๋อครับ
เนี่ยยิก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 ใช่หนังมันหนาครับเราต้องลูบแล้วพี่ลองจับ
สีของมัน ครับวันนี้คือเฉพาะหนังเนาะ
ใช่
จะหนาแบบนี้นะเพื่อนๆเนื้ออยู่ข้างในอีกที
ข้างในอีกทีครับ ใช่บางครั้งเขากัดกันเนี่ยหนังทะลุแล้วจะมีส่วนเนื้อข้างในครับนี่คือหนังมันดึงได้แบบนี้เลย
อ๋อครับ แบบนี้นะ
ครับ
โห
หนังเสือเป็น
Later.
มันต่างกันยังไงหมายถึงว่าเลี้ยงที่ในป่าแล้วก็เลี้ยง
คือที่เลี้ยงคือเราเขาไม่ต้องล่าหาอาหารครับครั้งเขาแบบ
เนาะเพราะว่าไม่มีแรีง
ม ไม่มีแรงบาดเจ็บที่นี่เขาได้กินทุกวัน
ครับ ครับ ได้กินทุกวันเนาะ
ใช่ครับ
โห
ใช่ครับบางครั้งรู้สึกว่าอ้วนเกินไปก็
อ้วนเกินไปก็ต้องลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก ใช่ให้
ย้อยนะตัวนั้นนะอันนั้นแบงค์ใช่ไหม
ใช่ครับแบงค์
อันนั้นแบงค์อันนี้บวยนะเพื่อนๆนะอ้วนกว่าครับผมตัวนั้นนะ
แต่แบงค์นิสัยดีน่ารักครับนี่เลย
จะอ้วน เนี่ยนะ นี่นะฮะโอ้โห ใหญ่มากเพื่อนๆดูดิ
อาจจะยาวกว่านี้ครับแต่ข้างหน้าเขาหวง
ข้างหน้าจะยาวกว่านี้เนาะใช่เล็บแต่เล็บนี่จะเหมือนแมวเลยนะเพื่อนแต่เป็นแมวใหญ่เนาะแมวยักษ์เพื่อนๆเนี่ยหนามากๆครับครั้งแรกนะเนี่ย
แต่นี่มันจะเหมือนแมว ใช่ แมวใหญ่ใช่ อุ้มทับ
ผมไม่เคยจับเสือมาก่อนเลย ตัวนี้นะเพื่อนๆครับผมคือเขาเอามาตั้งแต่ปีไหนบ้างครับพี่
สัตว์ตระกูลแมวด้วยครับ อันนี้คือเขาเกิดที่นี่ครับอ้อมฝั่งนู้น
โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ไม่งั้นก็เดินมานี่
ว้าว
หลบหน่อยหลบ
ว้าวดูดิเพื่อนดูดิ
น่าจะแบบ ตอนนี้บ๊วยน่าจะมีอารมณ์ครับเป็นตัวผู้ทั้งคู่
อ๋อแล้วตัวผู้กับตัวผู้นี่นะ
ใช่คือเหมือน
เริ่มเดินบ้าง
เดินตามได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลื่อนมาตามไซส์ small small medium big
อ๋อครับ ครับ small medium big
จนสุดท้ายเขาอายุ7 ปี
อันนี้ biggest big
ใช่ giant
อ๋อใจแอนใจแอนใหญ่สุด
ใหญ่ที่สุดเอาเสือ จะจับได้
ครับ
แค่ไม่เกิน5ปี
ไม่เกิน5 ปีใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้คือเกิน limit มาละ5 ปีคือแบบเขามีนิสัยที่ดีเรา
เกินมาแล้วเนาะ ครับผม
ปล่อยให้เขาตามธรรมชาติเขานอนอยู่ก็ปล่อยเขานอน
อ๋อ ครับ แล้วมันเล่นกันหนักๆไหมพี่หรือว่ายังไงอ๋อ
มีบ้าง เอาเลยพี่ ก็เหมือนที่บอกคือถ้าถึงวัยเจริญพันธุ์เขาก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อยเหมือนเดิน
ครับครับ คือห่างแบบนี้นะเพื่อนๆอ๋อครับ
แต่ถ้าเขาทำท่าเหมือนจะฉี่ให้หลบนะครับ ใช่พี่เดินมาเลยพี่เดินมาเลย
ได้ครับได้ครับ
เดินตามได้เลยครับ
ครับผมอ๋อตัวนี้ชื่อบวยนะครับเพื่อนๆก็
พอเลย ปกติแล้วถ้าเป็นตัว
ตัวนี้อายุเท่าไหร่นะพี่
แบบ
7 ปีครึ่งครับ
วัยละอ่อนกว่านี้ถ้าตัวน้อยก็เสือ
7 ปีครึ่งครับเพื่อนๆตัวนี้นะ เต็มวัยก็คือ
ใช่มันเป็นสัญชาตญาณ
เลี้ยง
4 ปี 4 ปี 5
กับแฮม
4 ปี
ปี
ยัง
5 ปีอ๋อครับ
ใช่ใช่
แล้วนี่เนาะก็คือเต็มวัยแล้วนะ
เฮาเตบะไลอ่ะละอ่อน
เลยมาแล้วครับเลยมาแล้ว
เลยมาแล้ว
โลด
<laughs> เขายังอยู่ได้อีกนะตอนนี้นะ
ขึ้นมายิง อยู่มันนิดครับหรือว่าบางเตื้อกลัว
20 ปีได้นะเพื่อนๆนะ ตัวนี้
มันก็หูแบบกูก่อยอ่ะมันซ้ำหู
พี่แล้วกิโลอ่ะ
ก็ประมาณ 100 กว่าร้อย
ใช่ครับมัน พวกนี้มันเรียน
100
เกือบ 200
รู้
เกือบ 200นะเพื่อนตัว
ครับ
มากๆ
นี้
จำ
แต่อีกตัวน่าจะเกิน200ละ
พี่บวย
บางคนเจ็บขาอ่ะตอนนี้คือมันอยากขึ้นในแบงค์ครับ
ตัวนี้มาแล้ว ครับ อ้าวเหรอครับ
ใช่มันจะขึ้นมันก็จะกัดคอกันเนี่ยครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วขึ้น
อ๋อครับ
ได้ยินเสียงอยู่ในป่าวิ่งเลย
โอ้โหเหมือนเจ้าป่า
มันจะเป็นเสียง
โอ้มันมาแล้วเพื่อนๆนี่
เนี่ยครับมันเล่นใช่ว่าจะกระโดด
<laughs> มัน ที่ จะกระโดด
จะพุ่งจะวิ่ง
จะพุ่ง ครับ โอ้มาอีกละ โว้ยพอดีกว่า
เนี่ย จะวิ่งใส่แบงค์อีกแล้ว
แล้วครับ โอ้โหนะฮะเพื่อนๆดู การกระโจนของมันนะ นี่ไป
เองก็เอากลายเป็นเอาจริงเลย
อ๋อเหรอครับ
เอาเลย
<laughs>
เย็นๆมันก็จะ ขนกระจุยหมดนะ
โอ้โห แรงมันเยอะมาก ที่แรงกัดนี่น่าจะเยอะเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
มาครับ
มาแล้วแบงค์
จะมานอน
อ๋อ จะมานอนตัวนี้คือชื่อแบงค์นะฮะตัวนี้ ตัวนู้นนะเพื่อนๆอันนี้ชื่อบ๊วยนะฮะชื่อบ๊วย
พี่เขา
อ้าว นี่ผมอยู่ใกล้มันมากเลยนะเพื่อนดูดิ โอ้โห
เดี๋ยวมันจะเล่นแหงเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นแผล
ครับ โอเคข้างหลังมันเล่นแรงมากมากเลยเพื่อนๆครับผมครับ
เดี๋ยวผม ถ้าเขาปล่อยมันเกินมันก็จะเป็นขนมันร่วง
ครับผม <laughs> ครับผม ก็เรียบร้อยนะฮะคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะที่ผมมาที่Tiger Kingdom นะฮะก็ที่แม่ริมนะที่เชียงใหม่นี่เองนะก็ตามนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะเราจะไปอีกที่นะตอนนี้อยู่ในกรงนะฮะคือค่อนข้างแบบ เสียวลุ้นมากๆเลยเพื่อนๆพี่ครูฝึกนี่นะ หัวใจจะวาย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
3 days later.